เลือกตั้งสวส่อวุ่นรายชื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนโผล่ล็อกผลจากพรรคการเมืองใหญ่
แล้วอย่างนี้ยังไงคะต้องล้มกระดานทิ้งรับสมัครกันใหม่อีกเหรอคะ
เชื่อว่าจะมีคนถูกจ้างหรือถูกจัดให้มาสำหรับการเลือกนายตัวเองเนี่ยนะนี่คือคนที่จะติดคุก
เปิดใจตัวแทนสววางแผนสอยเศรษฐาหลุดเก้าอี้นายก
คิดยังไงคะพรรคนี้นายกเรารู้สึกว่าโดนเยอะจัง
คุณเศรษฐาก็ควรจะหมดเวลาได้แล้วแต่ถ้าท่านอยู่จนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าท่านผิดเนี่ยอันนั้นมีคดีติดตัวผมเป็นคนยื่นเองอาจารย์
ขู่ทักษิณหยุดทำตัวล่อเป้าไม่งั้นติดคุกแน่
คดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีความมั่นคงศาลจะไม่สั่งให้ประกันตัว ต้องเอาตัวกลับเรือนจำ
วันซ้ำรอยทักษิณซุ่มบินหนีออกนอกประเทศเคลียร์ทุกประเด็นพร้อมกันกับสมาชิกวุฒิสภาสมชายแสวงการคนดังนั่งเคลียร์วันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 ไอ้เต็มไปหมดเลย